คนอาจจะข้องใจอย่างที่บอกว่าตำแหน่งตัวเองเนี่ย ขึ้นอาวุโสได้ได้เลยไหมก็อย่างที่บอกให้แบ่งสายงานก่อนนะคะไปดูสเปคก่อนว่าสายงานไหน มาตรฐานกำหนดตำแหน่งว่า มาตรฐานกำหนดตำแหน่งเขากำหนดไว้ว่าสายงานเนี้ย สุดแค่เชี่ยวชาญไอ้สุดแค่ชำนาญงานนะคะไม่มีอาวุโสต่อกรมอย่าเผลอไปทำอาวุโสนะคะกลายเป็นว่ากำหนดแล้วไม่มีสเปครองรับ นะคะเพราะว่าไปบางกรมเนี่ยบางกรมเขาบอกว่าทำไมเขาไม่ได้ประเมินอาวุโสสักทีพอไปดูตัวมาตรฐานกำหนดตำแหน่งใหญ่อะค่ะ ตัวมาตรฐานกำหนดตำแหน่งสุดแค่ชำนาญงานไม่มีอาวุโส นะคะถึงแม้ว่าตัวตัวประเภทตำแหน่งกำหนดให้มันมีถึงทักษะพิเศษก็ตามแต่ตัวมาตรฐานมีแค่ชำนาญงานนะคะแท่งวิชาการเหมือนกันบางตำแหน่งบางสายงานถูกกำหนดไว้แค่เชี่ยวชาญ นะคะแต่ไม่เยอะค่ะส่วนใหญ่น่าจะแทบจะเก้าสิบเก้าหรือว่าอาจจะร้อยทั้งร้อยเลยค่ะที่กำหนดให้ทะลุถึงทรงคุณวุฒิได้ แต่ตัวตำแหน่งดีฟได้ถึงแค่ไหนอันนั้นก็แล้วแต่กติกาที่กำหนดนะคะ ค่ะ ค่ะจบในส่วนของ
ค่ะขออนุญาตนิดนึงอะค่ะเมื่อกี้เป็นคำถามจากเขตนะคะซึ่งเรา
ค่ะ
conference ไปแล้วเขายังติดใจประเด็นของตำแหน่งนักจัดการงานทั่วไปอะค่ะเขาบอกว่าณปัจจุบันเนี่ยเขาดำรงตำแหน่งนักจัดการงานทั่วไปนะคะระดับชำนาญงานชำนาญการแล้วเงินเดือนก็ตันแล้วแล้วเขาเนี่ยคืออยากจะเปลี่ยนสายงานเปลี่ยนเป็นนักวิเคราะห์แต่เผอิญสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรอะจัดกลุ่มตำแหน่งไว้คนละกลุ่มตำแหน่งอะค่ะนักวิเคราะห์ก็จะอยู่อีกกลุ่มหนึ่งส่วนนักจัดการกันก็จะอยู่อีกกลุ่มหนึ่งดังนี้ค่ะเขาอยากขอทราบความชัดเจนว่าเขาจะต้องดำเนินการอย่างไรบ้างในกรณีที่เขาสมัครเข้ามาชิงในการคัดเลือกด้วยอะค่ะ
เอ่อชิงชิงนักวิเคราะห์ชำนาญการเหรอคะกรมใช้วิธีการอะไรคะอันดับแรกก่อนชำนาญการตัวนี้ค่ะ
ชำนาญการตัวนี้กรมจะใช้วิธีเมื่อเมื่อก่อนเนี่ยเรามีการเปิดรับการคัดเลือกใช่ไหมคะแต่ถ้าเกิดเป็นระดับเดียวกันที่มาเนี่ยแล้วจะเป็นกลุ่มตำแหน่งเดียวกันเนี่ยเราให้อำนาจของผู้บังคับเอ้ยให้อำนาจหัวหน้าส่วนราชการเป็นผู้พิจารณาดำเนินการได้เลยแต่ถ้าเกิดไม่ใช่ไม่ได้จัดอยู่ในกลุ่มตำแหน่งเดียวกันก็จะต้องดำเนินการเข้าคณะกรรมการคัดเลือกค่ะ
โอเคงั้นเท่า เท่ากับว่าตอนนี้ตำแหน่งนักวิเคราะห์ว่างชำนาญการว่างกรมเลือกใช้วิธีย้ายใช่ไหมคะไม่เอาเลื่อนนะห้ามเอาสองวิธีรวมกันนะคะ ใช้วิธีย้ายคราวนี้ย้ายบังเอิญคนนี้อยู่นักจัดการคนละกลุ่มก็ไปดูอย่างที่บอกค่ะว่าหนึ่งในเรื่องของคุณสมบัติก่อน เพราะว่าเคสนี้ยังไงต้องเข้าคณะกรรมการอยู่แล้วเพราะต่างกลุ่มใช่ไหมคะก็ดูคุณสมบัติคราวนี้คุณสมบัติของเขาเนี่ยกติกาของอกพของสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรกำหนดไว้ว่าต้องมีระยะเวลาทั้งขั้นต่ำทั้งต้นทุนไหม
ไม่ได้ไม่ได้กำหนดค่ะ
อ่าถ้าไม่ได้กำไม่ได้กำหนดใช่ไหมคะโหย้ายง่ายเลยค่ะคุณสมบัติตรงส่วนนี้ก็ไม่ต้องดูละก็แค่ไปดูว่าวุฒิเนื่องจากวุฒิเปิดอยู่แล้วก็ไปได้แล้วเรื่องคุณสมบัติไปได้แล้วก็ดูในเรื่องของตัวผลงานซึ่งในในวสิบบอกไว้อยู่แล้วว่าให้คณะกรรมการดูในเรื่องของผลการปฏิบัติงานที่ผ่านมานะคะดู ประวัติการรับราชการความประพฤติถ้าไม่เพียงพอถึงจะให้เขาไปทำผลงานมาใหม่แต่ถ้าดูแค่นั้นแล้วพอ สามารถที่จะย้ายเขาได้ก็ย้ายได้ไม่ต้องไปทำ paper ส่งมาใหม่อะค่ะค่ะ
มีคำถามจากท่านอื่นไหมคะเรียนเชิญเลยนะคะ
ครับมีคำถามนะครับ ในเรื่องขอย้อนกลับไปทางที่เรื่องของคุณสมบัตินะครับ น่าจะเป็นวสิบนะครับคือในกรณีที่คุณสมบัติที่อกพกำหนดนะครับเป็นคุณคุณสมบัติที่ต้องมีใช้ระยะเวลาในการสั่งสมประสบการณ์อย่างเช่นเรื่องของการอบรมนะครับหลักสูตรในการอบรมว่าต้องเก็บหลักสูตรกี่หลักสูตรนะครับแล้วก็ คำถามก็คือหากมีการเปลี่ยนแปลงนะครับคุณสมบัติตรงนั้น นะครับจนทำให้ข้าราชการที่ที่จะต้องรับได้รับการประเมินเนี่ยต้องใช้ระยะเวลานานขึ้นในการสั่งสมประสบการณ์เพื่อให้ ได้ครบตามคุณสมบัติใหม่ที่มีการเปลี่ยนแปลงเนี่ย ในลักษณะอย่างนี้เนี่ยจะมีการแก้ไขหรือว่าดำเนินการอย่างไรครับ
อกพกรมกำหนดใช่ไหมคะเดิมท่านกำหนดไว้ว่ามีมีองค์ประกอบเรื่องของคุณสมบัติเรื่องอบรม ใช่ไหมคะ
คืองี้ค่ะคืองี้ค่ะ คืออกพสสก กำหนดไว้เหมือนกับทุกกรมเรื่องของ career path ในการเข้าสู่ตำแหน่งที่สูงขึ้นนะคะ ตอนนี้เรากำหนด จากระดับ อย่างกรณีนักวิชาการเนี่ยกำหนดจากระดับปฏิบัติการ อยู่ภายใต้ขั้นต่ำที่กพกำหนดอยู่แล้วคุณสมบัติสเปคนะคะนะคะเพียงแต่ว่าเราจะเพิ่มว่า career path ที่จะขึ้นไปชำนาญการ ควรต้องมี หลักสูตรอบรมเช่นนักบริหารระดับต้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะนะคะเรื่องความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะคะ เรื่องของการจัดการอะไรเพิ่มเติมนะคะนะคะ เรื่อง ไอ ซี ที ถ้าจะเป็นระดับชำนาญการพิเศษนะคะ หรือระดับเชี่ยวชาญมันจะจบลงตรงที่ระดับผู้อำนวยการนั่นนี่คือ career path นะแต่เราเขียนเอาไว้ทิ้งท้ายว่าเมื่อกพ ได้มีผลใช้ด้วยนะคะเพราะว่าจริงๆที่เราทราบมานี่ career path ก็มีการยังไม่ประกาศใช้เป็นทางการนะคะนะคะ ก็อธิบายสักนิดหนึ่งเพิ่มเติมนะคะ
ตามวสิบก่อนนะคะตัวหลักเกณฑ์อำนาจของอกพค่อนข้างเยอะอกพกรมเพราะว่าในนั้นเราบอกว่าให้กำหนดองค์ประกอบในการพิจารณาและอื่นๆตามที่เห็นสมควรเพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าเกิดท่านมองว่าบางตำแหน่งนะคะหรือการเอาแคเรียมาประกอบตรงนี้ค่ะมันมีความจำเป็นมีความสำคัญจริงท่านสามารถที่จะกำหนดได้ว่าให้กำหนด การผ่านการฝึกอบรม เป็นส่วนหนึ่งในการที่จะ เป็นคุณสมบัติเข้ารับการคัดเลือกทำได้แต่เมื่อทำแล้วนั้นประกาศไอ้กำหนดแล้วต้องประกาศให้เรารับทราบเป็นการทั่วไปด้วยตรงนี้วสิบเพื่อที่เราจะได้รับรู้แล้วก็เตรียมตัวนะคะสร้างคุณสมบัติให้เกิดกับตัวเองต่อไป ค่ะ
ต้องมีระยะเวลาขั้นต่ำในการประกาศก่อนหรือเปล่าครับ
หลักของการประกาศตัวหลักเกณฑ์เราไม่ได้กำหนดไว้แต่เอาหลักของหลักพื้นฐานเวลาประกาศที่จะต้องให้ข้าราชการทราบเนี่ยอย่างที่บอกคือมันควรไม่น้อยกว่าเจ็ดวัน ไม่น้อยกว่าเจ็ดวันถ้าเกิดมีการรับสมัครแต่ถ้าปกติอย่างที่บอกบางตำแหน่งเราไม่รับสมัครเพราะเป็นตำแหน่งเลื่อนไหลไงคะ เอาอย่างบางบางหน่วยงานเนี่ยคือพอประชุมอกพเสร็จปุ๊บมีการจัดกำหนดหลักเกณฑ์ตายตัวแล้วเขาก็เอาลงประกาศแล้วก็แจ้งเวียนเลยถึงแม้ว่าช่วงเวลานั้นยังไม่มีการ ยังไม่มีตำแหน่งว่างหรือยังไม่มีการที่จะเตรียมดำเนินการการคัดเลือกอะไรใดๆก็ตามเพียงแต่ว่าให้ข้าราชการได้รู้เขาก็จะเอาลงเว็บเลยเมื่อวันที่อกพมีมติเห็นชอบกับตัวหลักเกณฑ์ตัวนี้ เราก็ถ้าเรามันก็แล้วแต่ว่าธรรมเนียมของที่นี่ใช้วิธีการประกาศพวกหลักเกณฑ์นี้ประกาศยังไงนะของกพเนี่ย เอาลงเว็บเลยแล้วเราดูได้ตลอดเวลานะคะ
คราวนี้คราวนี้มีคำถามเพิ่มเติมนิดหนึ่งครับ
เพิ่มนิดนึงเพิ่มนิดนึงนะคะในเรื่องของ Career Path นะคะ ที่ผ่านอกพสสกแล้วเนี่ยเราได้ประกาศไว้ว่าให้มีผลบังคับใช้ตั้งแต่หนึ่งตุลา สองห้าห้า ห้าเจ็ดนะคะ แล้วก็มีการก่อนที่จะก่อนที่จะเข้าอกพสสกเนี่ยเราก็ได้จัดมีคณะทำงานชุดหนึ่งขึ้นมานะคะพิจารณาเรื่องนี้ในเรื่องของการที่จะจัด หลักหลักการต่างๆที่เป็นคุณสมบัติเพื่อเข้าสู่ตำแหน่งเพิ่มเติมในในเรื่องของการที่จะเป็นนักวิชาการนะที่มีความสามารถเพิ่มขึ้นเป็นคุณสมบัติพิเศษขึ้นมาเช่นเช่นการอบรมนะคะ แล้วก็ใช้วิธีการระดมความคิดเห็นนะคะอยู่ประมาณ สองสาม ครั้งนะคะผ่าน video conference ไปยังเขตด้วย ก็ใช้เวลากระบวนการก็หลายเดือนประมาณสัก ห้าหก เดือน แล้วก็เข้าคณะกรรมการนะคะของชุดที่ทางสำนักงานแต่งตั้งให้เป็นคนยกร่างชุดนี้ขึ้นมาเรื่อง Career Path ของนักวิชาการสสก เสร็จแล้วก็เข้าอกพสสกนะคะ ซึ่งก็มีผู้แทนกพเข้ามาด้วยและผู้แล้วก็ผู้ทรงคุณของนักกฎหมายของสปกสเข้ามานะคะ ก็ให้มีมีมติว่าให้มีผลบังคับใช้นะคะในปีงบประมาณสองห้าห้าแปดหรือเปล่า หนึ่งตุลาสองห้าห้าเจ็ดนะคะนะคะเช่น ต้องผ่านการฝึกอบรมหลักสูตรนักบริหารเศรษฐกิจการเกษตรรุ่นใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือนักคือเป็นระดับของเขาอะนะคะแล้วก็มีผลวันที่หนึ่งตุลาสองห้าห้าเจ็ดเป็นต้นไปเรื่องของ Career Path อันนี้นะคะก็ ประกาศทั้งเครื่องเล็บแล้วก็ผ่านการเวิร์กช็อปต่างๆนะคะซึ่งเราก็คาดว่า ทุกคนน่าจะรับรู้โดยทั่วกัน
ก็อาจจะอันนี้อันนี้ข้อแนะนำแล้วกันนะคะท่านว่าถ้าเกิดอย่างนี้เวลาเราสมมุติเราจะประกาศ ตอนนี้เราจะคัดเลือกคนละหรือประกาศหลักเกณฑ์หลักเกณฑ์ตามวสิบก่อนนะคะเพราะนั้นเรามองว่าเป็นส่วนของหลักเกณฑ์ที่เราจะสร้าง career ให้กับคนอันนี้คือหลักเกณฑ์กติกาตามวสิบ ถ้าเกิดเราประสงค์จะใช้ตรงนั้นเป็นส่วนหนึ่งของการประกอบการพิจารณาด้วย ควรเอามาใส่ด้วย เขาจะได้รู้ว่าคุณสมบัติตรงนั้นนะยึดโยงกับตัวที่อกพมีมติในครั้งนั้นนะคะแล้วก็เวลาประกาศรับสมัครหรือว่าตอนที่แจ้งสำหรับตำแหน่งเลื่อนไหลแจ้งไปสำนักกองต่างๆเนี่ยก็จะได้เห็นด้วยว่ามันเชื่อมกันระหว่างสองตัวนี้ค่ะเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวอาจจะเป็นจุดที่เราไปฟ้องร้องได้ว่ามันคนละคนละส่วนกันค่ะ ว่า พี่ท่านนั้นเมื่อกี้ที่ถามอะค่ะ
อีกเรื่องหนึ่งแป๊บหนึ่งนะคะขอโทษทีเอ่อมันจะมีแบบแบบความคิดเห็นเกี่ยวกับการจัดทำเส้นทางความก้าวหน้าในสายอาชีพ ที่พูดถึง Career Path เมื่อกี้ด้วยนะคะก็ขอให้ทุกท่านกรอกด้วยนะคะเพราะว่าเราก็จะมีแบบว่า หนึ่งในเรื่องของผลสัมฤทธิ์ของงานหลักเรื่องการประเมินนะคะความรู้ทักษะเรื่องของหลักสูตรการฝึกอบรมที่กำหนดในเส้นทางความก้าวหน้าในสายอาชีพ Career Path ความคิดเห็นของท่านนะคะก็ยังมีโอกาสเข้ามาสู่การพิจารณานะคะของของสสกของผู้บริหารอยู่คือว่าเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยให้แก้ไขประเด็นไหนเพราะฉะนั้นก็เป็นโอกาสของทุกๆท่านนะคะ ที่หลายๆท่านก็ยังมีข้อสงสัยเพราะฉะนั้นก็ใส่ไว้ว่าถ้าเห็นด้วยก็คือแสดงว่า Career Path อันนี้ก็มีผลใช้ต่อไป ถ้าคิดว่าจะปรับปรุงนะคะก็ให้เพิ่มประเด็นเข้าไปนะคะ
ค่ะ ขออนุญาตนะคะเมื่อกี้ที่เรียนถาม ท่านวิทยากรไปก็คือจะเรียนถามว่า นักวิชาการเป็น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 เค เคสองเป็นเศรษฐกรนะคะ แล้วถ้าจะไปประเมิน เคสามจอวิเคราะห์ไม่มีต้นทุน นะคะไม่มีต้นทุนมาเลยได้ไหมคะ
<laughs> มีทั้งได้และไม่ได้ค่ะถามว่ากติกาของของอกพกรมกำหนดเรื่องของคุณสมบัติการเข้ารับการคัดเลือกล่วงหน้าไหมคะ ว่าใครที่จะเข้ารับการคัดเลือกสามารถเข้าเข้ารับการคัดเลือกได้ก่อนมีคุณสมบัติครบล่วงหน้าไม่เกินหนึ่งปีไม่เกินหกเดือนไม่เกินมีไหมคะ ไม่ได้กำหนดเหรอคะ ไม่ได้กำหนดแสดงว่าต้องครบถึงจะเข้ารับการคัดเลือกได้ อ่านะคะพี่ เพราะฉะนั้นถ้าไม่ได้กำหนดเข้ารับการคัดเลือกไม่ได้ นะคะเพราะว่าเพราะว่าพี่ไม่มีต้นทุนพี่ไม่มีคุณสมบัติต้นทุนเกื้อกูลอ่ะดูแล้วน่าจะมีแต่พี่ไม่มีต้นทุนการที่จะสร้างให้มีต้นทุนได้นั่นหมายถึงว่าต้องมีการมอบหมายให้พี่ไปทำงาน มีสองมีสองคำสั่งคำสั่งมอบหมายก็ได้ให้ไปทำงานในในตำแหน่งนักวิเคราะห์หรือในสายงานนักวิเคราะห์นะคะสองก็คือให้รักษาการถ้ามีตำแหน่งว่างก็ให้รักษาการในตำแหน่งนักวิเคราะห์เพื่อสร้างให้เรามีต้นทุนบางกรมค่ะที่หนูเจอเขาแก้ปัญหาอย่างนี้ค่ะเสนออปพกรมกำหนดคุณสมบัติล่วงหน้า นะคะก่อนคุณสมบัติครบเพราะฉะนั้น เรื่องต้นทุนเขาจะแก้ได้เลยเพราะว่าพอเข้ารับการคัดเลือกได้เสร็จปุ๊บเขาก็จะสั่งให้คนนี้ไปรักษาการ เนี่ยเขาก็จะมีต้นทุนเกิดแล้วก็ถึงแม้ระหว่างระหว่างที่ไปรักษาการผลต้นทุนยังไม่ครบถูกไหมคะคุณสมบัติยังไม่ครบก็ส่งผลงานได้พอส่งผลงานเสร็จปุ๊บวันที่จะแต่งตั้งพี่ก็ต้องเอาวันที่คุณสมบัติครบจริงๆก็คือต้นทุนครบด้วยนะคะแต่บางกรมที่เจอ จะให้ส่งผลกันผลงานได้ก็ต่อเมื่อ คุณสมบัติครบทุกอย่างแต่ณวันที่เราเข้ารับการคัดเลือกน่ะคัดเลือกได้ ขึ้นขึ้นอยู่กับกติกาค่ะ
ที่ที่ทางที่ทางทางกพบอกเนี่ยคือการชี้ตัวนะ ชี้ตัวว่าจะเอาคนนี้ขึ้น แล้วก็ให้เขารักษาการไปหนึ่งปีเพื่อให้มีต้นทุนถามว่าสสกอยากทำอย่างนั้นไหม ถามพวกเราเนี่ยใช่ไหมคะอ่าอย่างเงี้ยโอเคคิดเป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะอ่าโอเคมีคำถามอะไรอีกไหมเพราะว่าเที่ยงครึ่งแล้วก็เกรงใจอ่าเชิญค่ะ
คำถามสุดท้ายอะค่ะว่าทางกพนะคะถ้าจะมีการเลื่อนตำแหน่งจากชำนาญการเป็นชำนาญการพิเศษกำหนดเงินเดือนขั้นต่ำไว้ที่เท่าไหร่เหรอคะ
กพใช่ไหมคะไม่ได้กำหนดค่ะ คุณสมบัติของของคนที่จะเข้ารับการคัดเลือกต้องมีเงินเดือนเท่าไหร่อย่างนี้ใช่ไหมคะไม่ได้กำหนดค่ะ เราไม่เหมือนเมื่อก่อนเมื่อก่อนจะมีกำหนดว่าเงินเดือนปีงบประมาณก่อนเลื่อนต้องเท่าไหร่นะคะอันนั้นมีกำหนดไว้แต่เรายกเลิกตั้งแต่ปีสี่แปดแล้วนะคะตอนนี้ไม่กำหนดอนาคต อาจจะมี ให้ให้ส่วนราชการไปกำหนดเองเพราะว่าปัจจุบันหลายส่วนราชการเนี่ยไม่กล้าเอาเงินเดือนมาเป็นตัวจับ พอไม่กล้าเอาเงินเดือนเพราะว่ากลัวโดนฟ้องเพราะว่ามันเคยมีฟ้องแล้วก็เอ่อก็แพ้ไปเขาก็เลยถอยอะค่ะไม่กล้าเอาเงินเดือนเป็นตัวจับแต่คราวนี้ ก็เป็นคอมเมนต์เหมือนกันว่าพอไม่มีเงินเดือนเป็นตัวจับมันข้อค่อนข้างให้คนมีคุณสมบัติเยอะมาก เขาก็จะกำหนด เราก็เลยหลักเกณฑ์ใหม่ที่กำลังจะออกเนี่ยเราจะให้ให้ส่วนราชการสามารถที่จะกำหนดได้แต่จะกำหนดหรือเปล่าก็เป็นเรื่องของส่วนราชการนะคะค่ะตอนนี้ยังค่ะ
อันนี้ขออนุญาตถามอีกอีกข้อหนึ่งค่ะดังนั้นเงินเดือนนี่ถ้ากำหนดถ้าจะกำหนดก็ต้องเป็นของอกพกรมที่จะเป็นคนกำหนดเองใช่ไหมคะว่าจะให้เงินเดือนเท่าไหร่ถึงจะสามารถประเมินได้ณตอนนี้แล้วคำถามที่สองค่ะแล้วในเรื่องการผ่านหน้างานที่จะต้อง